ดราม่าสี่นางเอกสาวยังไม่จบเบลล่าราณีติดเทรนด์โซเชียลอีกครั้งหลังมีชาวเน็ตขุดพฤติกรรมของเธอในอดีต WonderDA Story จะสรุปทุกประเด็นให้ฟังฟังให้จบนะคะ ก่อนไปฟังฝากกดติดตามแชร์ repost เป็นกำลังใจให้คุณเบลล่าด้วยค่ะตอนนี้ชาวเน็ตเสียงแตกค่ะทั้งสนับสนุนและไม่สนับสนุนคุณเบลล่าแต่ในอดีตค่ะ คุณเบลล่าเป็นนางเอกที่สามารถทำละครเรตติ้งได้อย่างสูงสุดเลยนะคะ ทั้งกรงกรรม คุณชายพุทธิพัฒน์บุพเพสันนิวาสพรพรหมอลเวงปฎิวรัตดา และอีกหลายๆเรื่องผลงานเด่นๆ ทั้งหนังและภาพยนตร์เยอะแยะมากมาย ซึ่งเรื่องของผลงานฝีมือการแสดงและการทำงานของเธอนั้น เป็นที่ยอมรับในวงกว้างดราม่านี้เกิดจาก4นางเอกสาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณใหม่คุณมิ้นคุณมิวคุณมากกี้พูดโยงถึงนางเอกท่านหนึ่ง ซึ่งก็มีชาวเน็ตขุดไปถึงคุณเบลล่านะคะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าเหตุการณ์เนี่ยจริงๆจะเป็นยังไงคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือคุณเบลล่าทำงานอยู่ดีๆก็ถูกคนหยิบยกขึ้นมาพูดถึงทั้งด่าทั้งชื่นชมทั้งรุมด่าสารพัดทั้งๆที่เขาก็ทำงานอยู่เฉยๆดังนั้นคนเราโตพอที่จะรู้หลายๆด้านหรือเปล่าคะชาวเน็ตท่านนี้ก็เห็นด้วยนะคะว่าเราอะไม่ควรจะไปสนใจอดีตของคนอื่นๆ ที่ไม่ว่าคุณเบลล่าจะกันซีนหรือไม่กันซีนจริงหรือไม่จริงเราไม่สามารถไปตัดสินได้หรอกค่ะ เพราะเราไม่ใช่บุคคลคนนั้นถูกต้องไหมคะแต่ที่รู้ๆตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเขาเป็นยังไงให้โฟกัสในจุดที่เขาเป็นในสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นดีกว่านะเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าทุกคนมีสติค่ะ ชอบความเห็นนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบใคร คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีต่อหน้าที่สาธารณะนะคะ แล้วพอพูดเสร็จปุ๊บเป็นไงคะมันสร้างบาดแผลให้ในใจคนอื่นที่พูดถึงและรวมไปถึงตัวคนที่พูดเองด้วย ความเห็นด้านล่างนะคะดาพูดตรงๆ ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะว่าในอดีตเนี่ยเขาจะเป็นยังไง แต่ให้โฟกัสปัจจุบันดีกว่าค่ะ ว่าเขามีข้อดีอะไร มีความสามารถอะไร มีจุดเด่นอะไร ถ้าคุณอยากจะหันกลับมามองตัวเอง มารักตัวเอง เรียนรู้ตัวเอง เข้าใจตัวเอง ดามีคอร์ส Wonderful Space ที่จะเป็นกระจกเป็นเพื่อนร่วมทาง สะท้อนคิดไปกับคุณ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สนใจรายละเอียด ทักมาสมัครหน้าโปรไฟล์ TikTok และกดติดตามไลฟ์สดด้วย เดี๋ยวดาจะกลับมาไลฟ์สดแล้วนะคะ แล้วพบกันค่ะ